พอดีไปเจอโต๊ะก๋วยเตี๋ยวเก่าครับผม พอดีไม่ได้ใช้งาน ก็เกิดไอเดีย ปิ๊งปิ๊งขึ้นมาอีกแล้วครับผม เพราะว่าโต๊ะตัวนี้ผมทำไว้เป็นเหล็กหนามากนะครับผม ส่วนโต๊ะ เราก็จะใส่ล้อเลื่อนด้วยนะครับผม เพราะว่า ล้อเลื่อนนั่งร้านของเราไม่ได้ใช้งานก็เอามาใช้ตรงนี้เลยนะครับ ว้าวมากเลย หลังจากที่เราใส่ล้อแล้ว เราจะเชื่อม ให้แน่นเลยนะครับผมทั้งสี่ล้อนะครับ เพราะว่าเวลาเราเข็น จะได้ไม่โยกนะครับ ปกติแล้วล้อนั่งร้านเขาจะเสียบเข้าไปเฉยๆนะครับ แต่เราใส่โต๊ะ ตัวนี้มีน้ำหนักเยอะ แล้วเวลาใช้งานเราจะ ใช้ แบบเลื่อน ไม่ต้องให้แบบล้อโยกไปโยกมานะครับ เราต้องออกให้แข็งแรงมาก เพราะว่าไม้ที่เราทำจะมีน้ำหนักเยอะนะครับผม เราต้องออก ครบให้สี่ล้อทั้งสี่ล้อนะครับผม เอาเลื่อนดูสิแจ๋ว หลังจากเรา เชื่อมล้อเสร็จ เทสล้อเสร็จเราก็จะมาใส่เหล็ก ตรงกลางนะครับผม เพื่อรับแผ่นเหล็กแล้วก็ ตัวเลื่อยวงเดือนของเรานะครับผม พื้นผิวเสมอเคาะให้เสมอกันดีแล้วเราก็จะเชื่อมนี่ครับเวลาเทส ต้องใช้เหล็กทาบไปอย่างนี้เลยนะครับนี่แหละครับ เชื่อมให้แน่นเลยนะครับผม ทั้งสี่มุมบนล่างนะครับ หลังจากเราเชื่อม ตัวรับแผ่นเหล็กเรียบร้อยเราก็เชื่อมเหล็กที่จะรับกับเลื่อยวงเดือนนะครับผมนี่ครับ เอาลองเทสวางดู แจ๋ว งานทุกอย่างเราต้อง มีตัวแบบที่ดีนะครับผม เลื่อยวงเดือนตัวนี้ก็เป็นเลื่อย รุ่นเก่าผมซื้อไว้นานแล้วนะครับผม ทีนี้จะได้ใช้ประโยชน์จริงๆสักทีนะครับ เจาะรูมาร์กรูให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ผมจะใช้เป็นน็อตเชื่อมติดกับแผ่นเหล็กเลยนะครับผม น็อตตัวนี้ก็จะเป็น หกมิลนะครับผม ความแข็งแรงแน่นอน เอาทดสอบ วางลงไปกับน็อตอีกทีครับผม นี่เป๊ะเลยครับผม การทำงาน ต้องเป๊ะแน่นอนนะครับ อันนี้ทดสอบนะครับ ทดสอบ เพราะว่าเราต้องทำสีอีกนะครับ ใส่น็อตให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นเราจะมาตัดแผ่นเหล็กเพื่อจะไปวางบน โต๊ะ เพื่อรองรับการตัดไม้ของเรานะครับผม แผ่นเหล็กนี้ ก็เป็นแผ่นเหล็ก ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ เก็บไว้นานมากนะครับผม ได้ใช้งานจริงๆสักทีนะครับผม แผ่นเหล็กผมก็ใช้หินเจียใบบางตัดนะครับผม ตัดต้องมีความระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะใบบางมีความอ่อน นี่ครับหลังจากที่เราตัด แล้วก็บากล่อง ตรงเลื่อยวงเดือนแล้ว เราก็ทดสอบวางดูเลยนะครับผม เป๊ะเป๊ะเลยนะครับผม ตัวนี้เลื่อยวงเดือนเจ็ดนิ้ว แต่ผมสั่งมาแล้วเป็นสิบนิ้วนะครับอันนี้เอามาทดสอบดู ทีนี้เราก็จะมาทำตัว จับเลื่อนตัดนะครับผม ก็ใช้เป็นเหล็กอีกเช่นเดิมนะครับผมเพราะว่า บ้านผมมีแต่เหล็กนะครับ เศษเหล็กทั้งนั้น แต่เรา มาทำให้เป็นประโยชน์นะครับนี่แหละครับ ใครว่าเศษเหล็ก ไม่มีประโยชน์ นี่ครับหลังจากที่เราออกเสร็จเรียบร้อยเราจะมาเทสงานนะครับผมเวลาเลื่อนตัดไม้นะครับผม นี่ครับเป็นไงครับผม แท่นตัด ไม้วงเดือนของผมเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบมากๆ